ความแตกต่างระหว่างการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข อยู่ที่นิสัย ดังที่อาจารย์เซน ตินันฮั่นแนะนำ สามารถนำเราไปสู่ความสุขหรือออกจากความทุกข์ได้อีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน เนื้อหาต่อไปนี้นะคะ อ้างอิงมาจากบทความในเว็บไซต์ Hack Spirit ที่ได้นำเสนอ 10 นิสัยเพื่อชีวิตที่มีความสุขมากขึ้น ตามคำสอนของพระอาจารย์เซนตินันฮั่น พระอาจารย์จากประเทศเวียดนามค่ะ ความสุขไม่ใช่แค่ความรู้สึกดีๆเท่านั้น แต่ยังเป็นการปลูกฝังความสงบและเติมเต็มในทุกสิ่งที่คุณทำได้อีกด้วยค่ะ ต่อไปนี้คือ 10 นิสัยที่สามารถนำเราไปสู่เส้นทางความสุขอย่างที่เราต้องการ ข้อที่ 1 การมีสติเป็นสิ่งที่สำคัญ ในชีวิตประจำวันที่เร่งรีบและวุ่นวาย เรามักจะจมอยู่กับความคิดและสูญเสียการรับรู้ช่วงเวลาความสุขในปัจจุบัน หลักคำสอนของพระอาจารย์ ผู้นำทางจิตวิญญาณได้กล่าวไว้ว่า จงเดินราวกับว่าคุณกำลังดื่มด่ำอยู่กับโลกใบนี้จากเท้าของคุณ พูดง่ายๆก็คือการฝึกสติให้อยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ และมีส่วนร่วมในทุกสิ่งที่เราทำอยู่ในขณะนั้น พร้อมกับปราศจากความคิดที่ฟุ้งซ่าน การมีสตินะคะ ช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่มากขึ้น และชื่นชมความสุขที่เรียบง่าย จัดการกับความเครียดและอารมณ์ด้านลบของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ข้อที่ 2 ทุกอย่างคือความไม่เที่ยง คำสอนของพระอาจารย์นะคะ มักพูดถึงแนวคิดเรื่องความไม่เที่ยง ไม่มีข้อยกเว้น แนวคิดก็คือการยอมรับความจริงที่ว่าไม่มีอะไรเหมือนเดิม ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ความรู้สึกของเรา สถานการณ์ของเรา แม้แต่ตัวเราเองก็เปลี่ยนแปลงไปทุกวัน การโอบรับความไม่เที่ยงช่วยคุณฝ่าพายุต่างๆออกไปได้โดยไม่หลงอยู่ในพายุนั้น ข้อที่ 3 การใช้ชีวิตที่เรียบง่าย พระอาจารย์มักพูดถึงความสำคัญของความเรียบง่ายในชีวิต ในการหาหนทางสู่ความสุข แนวคิดก็คือ การจัดระเบียบชีวิตของเราทั้งทางร่างกายและจิตใจ เพื่อสร้างพื้นที่สำหรับความสงบและความพึงพอใจ ในโลกปัจจุบันที่ลัทธิบริโภคนิยมแพร่หลาย เรามักจะถือความสุขกับการสะสมสิ่งของนอกกาย ยิ่งมีมาก เราก็จะมีความสุขมากขึ้นได้จริงหรือไม่ แต่งานวิจัยได้บอกว่า การศึกษาพบว่าคนที่ให้ความสำคัญกับเวลามากกว่าเงิน พวกเขามีความสุขเพิ่มมากขึ้น มันแสดงให้เห็นว่าการให้ความสำคัญกับเวลามากกว่าการครอบครองวัตถุนำพาเราไปสู่ความสุขที่ดีและความพึงพอใจได้จริงๆ ดังนั้นหากคุณกำลังดิ้นรนเพื่อชีวิตที่มีความสุขมากขึ้น การประเมินลำดับความสำคัญของคุณใหม่ก็อาจจะคุ้มค่า ลองทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น จัดพื้นที่ให้เป็นระเบียบมากขึ้น และมุ่งเน้นไปที่ประสบการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นจะดีกว่าค่ะ ข้อที่ 4 ปลูกฝังความมีเมตตา ตามที่อาจารย์ได้กล่าวไว้ว่า ความเห็นอกเห็นใจไม่เพียงแต่เกี่ยวกับการเข้าใจความทุกข์ทรมานของผู้อื่นแล้ว แต่ยังเกี่ยวกับการมองลึกลงไปในความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานของตัวเราเองอีกด้วย เพื่อเข้าใจตัวเราเองให้ดีขึ้น ในชีวิตประจำวันของเรา เรามักจะติดอยู่กับปัญหาของตัวเอง และลืมที่จะมองโลกผ่านสายตาของผู้อื่น เราให้ความสำคัญกับความต้องการของเราเองมาก และเรามองข้ามความต้องการของผู้อื่น ด้วยการปลูกฝังความเห็นอกเห็นใจนี้ เราสามารถเรียนรู้ที่จะมองให้ไกลกว่ามุมมองของเราเอง และเข้าใจการต่อสู้ดิ้นรนของผู้อื่น สิ่งนี้ค่ะสามารถช่วยให้เราอดทนมากขึ้น วิจารณญาณผู้อื่นน้อยลง และให้อภัยมากขึ้น ซึ่งในทางกลับกันสามารถนำไปสู่ชีวิตที่มีความสุขและเติมเต็มได้มากขึ้นอีกด้วยค่ะ ข้อที่ 5 การฟังอย่างตั้งใจและแสดงคำพูดออกมาด้วยความรัก การฟังอย่างตั้งใจสามารถทำให้คุณเข้าใจได้อย่างลึกซึ้ง มันไม่ใช่แค่การรอให้ถึงตาคุณพูด มันเกี่ยวกับการพยายามเข้าใจมุมมอง อารมณ์ และความต้องการของผู้พูด ในทางกลับกัน คำพูดที่เราพูดออกมานั้น ก็ต้องแสดงความรัก ความหวังดี เป็นการแสดงออกถึงความกรุณา จริงใจ และเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟัง ขอให้พูดในสิ่งที่สร้างสรรค์ ใช้คำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจ ความยินดี จะเป็นการดี การปฏิบัติเหล่านี้สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับคุณได้ค่ะ ข้อที่ 6 ยอมรับตนเองและผู้อื่น ความสวยงามที่แท้จริงหมายถึงการเป็นตัวของตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องได้รับการยอมรับจากผู้อื่น คุณต้องยอมรับตัวเอง การยอมรับไม่ได้หมายถึงการลดมาตรฐานความพึงพอใจของตนเองลง แต่เป็นการยอมรับความเป็นจริง และยอมรับทุกส่วนของการดำรงอยู่ของเรา แม้แต่ส่วนที่เราอาจไม่ชอบมากนักก็ตาม มันเกี่ยวกับการมองอย่างลึกซึ้งภายในตัวเรา เข้าใจความทุกข์ทรมาน และความสุขของตัวเราเอง การยอมรับยังขยายไปถึงผู้อื่นได้อีกด้วย การตระหนักว่าแต่ละคนมีการเดินทางของตัวเอง มีการต่อสู้ดิ้นรนและชัยชนะของตัวเอง ช่วยให้เราปลูกฝังความเห็นอกเห็นใจและความเข้าใจได้เป็นอย่างดี ข้อที่ 7 อยู่กับปัจจุบัน พระอาจารย์มักเน้นย้ำถึงความสำคัญของการน้อมรับช่วงเวลาในปัจจุบันไว้ในคำสอนเสมอ ช่วงเวลาปัจจุบันมันเต็มไปด้วยความสุข หากคุณเอาใจใส่ คุณจะมองเห็นมัน ข้อที่ 8 ศิลปะของการไม่ทำอะไรเลย ในโลกที่ยกย่องความวุ่นวายและประสิทธิภาพของการทำงาน พระอาจารย์เชิญชวนให้เราสำรวจแนวคิดสุดโต่งของการไม่ทำอะไรเลย ดังที่พระอาจารย์ได้กล่าวไว้ว่า การไม่ทำอะไรเลยถือเป็นสิ่งที่พิเศษมาก เราไม่ต้องทำอะไรเลย เราก็แค่เป็นได้ นี่ไม่ได้หมายถึงการขี้เกียจหรือว่าหลบเลี่ยงความรับผิดชอบ แต่เป็นการให้สิทธิ์ตัวเองในการได้หยุดพักผ่อนและอยู่เฉยๆ เกี่ยวกับการก้าวออกจากวงจรแห่งการทำที่ไม่มีวันจบสิ้น และใช้เวลาเพื่อดำรงอยู่อย่างเรียบง่าย เป็นการเชิญชวนให้เราช้าลง และชื่นชมความงดงามของชีวิต ที่เรามักจะพลาดไปในความเร่งรีบ ข้อที่ 9 การปลูกฝังความคิดเชิงบวก พระอาจารย์เข้าใจว่า เพราะคุณยังมีชีวิตอยู่ ทุกสิ่งจึงเป็นไปได้ กล่าวอีกนัยหนึ่ง กระตุ้นให้เราปลูกฝังทัศนคติเชิงบวก ให้เป็นหนทางสู่ความสุข มันไม่ได้เกี่ยวกับการละทิ้งหรือว่ามองข้ามประสบการณ์เชิงลบ แต่เป็นการมุ่งความสนใจไปที่ด้านที่สว่างกว่าของชีวิต ข้อที่ 10 การฝึกแสดงความเมตตากรุณา หัวใจสำคัญของคำสอนของพระอาจารย์คือ ความมีเมตตา การเข้าใจความทุกข์ทรมานของใครบางคน คือของขวัญที่ดีที่สุดที่คุณสามารถมอบให้อีกคนได้ ความเข้าใจเป็นอีกหนึ่งชื่อของความรัก นี่คือแก่นแท้ของการปฏิบัติความเมตตากรุณา ความมีเมตตากรุณาส่งผลต่อระดับความสุขของเราได้อย่างลึกซึ้ง มันสามารถช่วยให้เราส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีต่อสุขภาพ ลดความเครียดและความวิตกกังวล และยังส่งเสริมความรู้สึกที่ดี ความพึงพอใจในชีวิตของเราได้มากขึ้นอีกด้วย สิ่งสำคัญที่สุดคือ มันเตือนเราว่า ความรักไม่ใช่สิ่งที่เราต้องแสวงหาจากภายนอก มันอยู่ในตัวเราแล้ว รอการฝึกฝนและแบ่งปัน เส้นทางสู่ความสุข ดังที่อาจารย์เซนตินันฮันได้เน้นย้ำคือ ไม่ได้เกี่ยวกับการแสวงหาจากภายนอก แต่เป็นการเดินทางจากภายในมากกว่า แม้ว่านิสัยเหล่านี้อาจดูเรียบง่าย แต่ก็มีภูมิปัญญาอันลึกซึ้งที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ สิ่งเหล่านี้นำทางเราให้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ มีสติมากขึ้น และมีความสุขมากขึ้นค่ะ ขอขอบคุณที่รับฟังและติดตามช่องขายเดียพอดแคสต์ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า ขอบคุณมากๆค่ะ